สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาเจอผมป๊อป วีระพลนะครับในเว็บไซต์ rg3th.com ครับเว็บไซต์ที่การันตีเรื่องของฟุตบอลมีให้เลือกถึง 5 ค่ายนะครับหลักๆคือยูฟ่าสโปและก็ MaxBet เพราะฉะนั้นเนี่ยเว็บเดียวอยู่นะครับ rg3th.com นะครับใครอยากได้ทีเด็ดแอดไลน์มาตรงนี้เลยครับ @tded90s เมื่อวานยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในวันแม่แห่งชาติเป็นยังไงครับ ด่าผมไม่ได้นะครับเพราะว่า คือรูปแบบการเล่นและวิธีการเล่นของอตาลันตานี่ยอดเยี่ยมมากนะครับแล้วน่าจะชนะไปแล้วด้วยก่อนหน้านี้นะฮะแต่ว่าอุบัติเหตุลูกหนังมันก็มีครับเพราะว่าบอลมาเล่นกัน90นาทีบวกๆนะครับใครคิดว่านาทีที่90แล้วพวกเราจะชนะนี่คิดผิดเลยนะฮะแล้วก็มีเกิดขึ้นถึง2ประตูในช่วง 90+1 และ 90+3 อารมณ์คล้ายๆแมนยูไนเต็ดยิงบาเยิร์นมิวนิกในปี 1999 เลยนะครับคืออตาลันตาเล่นดีมากเลยนะครับวิธีการจบว่าคมกว่าในขณะที่เปเชเนี่ยจะพึ่งเนย์มาร์คนเดียวเลยนะครับแล้วก็ออกนำไปก่อนจากมาริโอปาซาลิตแล้วดูเหมือนว่าทุกอย่างจะอยู่ในมือของอตาลันตาแล้วและทิศทางแนวทางดีมาก 2-3 วันนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าดวงเราในการวิจารณ์ฟุตบอลเนี่ยนะ มันแย่มากคือแมนยูไนเต็ดเนี่ยผมให้ไปบุกกระดำซัมเมอร์เซล <coughs> สุดท้ายใครจะคิดว่าคาร์ลจอห์นสันโกสวีเดนของโคเปนเฮเกนมันจะเหนียวอะไรขนาดนั้นเซฟไป13ลูกก็ทำให้เราไม่ได้กำไรมาเมื่อคืนก็ทำให้เราไม่ได้กำไรอีกแล้วนะฮะกับการที่จริงๆอตาลันต้าเนี่ย 1-1 เราก็ได้กำไรกันแล้วแต่ว่าโดนไป2-1เลยก็ต้องบอกว่าอุบัติเหตุลูกหนังมันเกิดขึ้นได้นะครับที่ผมจะมีวิจารณ์แล้วก็แนวทางผิดพลาดเลยก็คือชัคตาโดเนตกับบาโซที่แบบชัคตาถล่ม 4-1 เลยนะฮะอ่ะมาวันนี้มาแก้ตัวกันดีกว่าครับดูว่าวันนี้น่าจะมองผมเหมือนกันคือ3วันที่ผ่านมาผมมองสวนกันหลายๆคนซึ่งแนวทางมันมาได้แล้วนะครับแต่มันสกอร์มันจบที่อตาลันต้าแพ้ไง นะฟุตบอลเนี่ยฮะเฟอร์กี้ถึงบอกเป็นฟุตบอล bloody hell ครับคือแบบฟุตบอลบ้าอะไรวะอะไรประมาณนี้นะฮะมาวันนี้ครับคืนเดียว มันจะเตะจันทร์อังคารจะเป็นยูโรปาลีกไปแล้วใช่ไหมครับแล้วเดี๋ยวเขาจะเตะอีกทีวันอาทิตย์แชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยเตะพุธเมื่อคืนนี้พฤหัสบดีวันนี้แอตมาดริดเจอไลป์ซิกวันศุกร์บาเยิร์นบาร์ซ่าแล้วก็วันเสาร์แมนซิตี้ลียงวันอาทิตย์แมนยูไนเต็ดเจอเซบีย่ารอบรองเพราะฉะนั้นเนี่ยใคร นอนไม่พอเดี๋ยวต้องเตรียมกาแฟกันไว้เลยนะฮะบอกเลยว่าง่วงโคตรๆนะฮะมาคืนนี้ครับ แอตมาดริดเจอแอร์เบไลป์ซิก มองผิวเผิน แบบไม่ต้องสแกนฟับ ดูเหมือนสูสีกันแต่ถ้ามองเจาะลึกลงไปบอกเลยครับว่าแอตมาดริดเหนือกว่าเยอะเหตุผลเพราะว่าแอร์เบไลป์ซิกเองเป็นทีมพลังหนุ่มครับเก่งในบ้านเก่งในเยอรมันเก่งในเรดบูลอารีนา แต่ถ้าออกนอกประเทศทั้งโค้ชเขาทั้งนักเตะเขาประสบการณ์ยังคนละชั้นกับเดียโก้ซิเมโอเน่ และการที่ไม่มีทิโมแวร์เนอร์ย้ายไปอยู่ทีมใหม่แล้วก็คือเชลซีแล้วไม่เล่นในแชมเปี้ยนส์ลีกฮะช่วยไลป์ซิกและ ผมบอกเลยครับว่าตรงเนี้ยมันจะทำให้ดาวของไลป์ซิกนะฮะการเล่นต่างประเทศดาวไลป์ซิกเป็นอย่างนี้ เล่นนอกประเทศอีกเป็นอย่างนี้ ไม่มีไลฟ์ไม่มีติโมแวร์เนอร์เป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นวันนี้บอกเลยครับ หมูหมูฮะแอตมาดริดเอาชนะแอร์เบไลป์ซิกได้แน่นอนนะครับ พวก ไอเดียโกคอสตา อัลบาโรโมราตายานิกาลาสโกนะครับซาอูนิเกส โทมัสปาเต เดียโกซิเมโอเน่จะวางแผนอย่างแยบยลและ ปีนี้เขาว่ากันว่าอาจจะเป็นปีที่แชมป์หน้าใหม่ UCL เกิดขึ้น ก็คือไม่ว่าจะเป็นแมนซิตี้ปารีสแซงต์แชร์กแมง หรือว่าแอตมาดริด ใครได้แชมป์คือแชมป์หน้าใหม่ทั้งสิ้นทั้ง 3 ทีมนี้อาตาลันต้าร่วงไปแล้วไม่นับแล้วนะครับเพราะฉะนั้นคืนนี้ครับมองไม่ยากครับแอตเลติโกจะเอาชนะได้อย่างน้อย 1 ประตูครับผมมองว่ามีระดับ 2-1 หรือไม่ก็ 3 ประตูต่อ 1 วันนี้ไม่รวยไม่รู้จะพูดวันไหนก่อนหวยออกจัดไปแอตเลติโกมาดริดคืนนี้จัดไปตี 2ตรงครับ สวัสดีครับ